สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ โฮเซ่ เอนริเก้มองว่าลิเวอร์พูลจะโง่มากถ้าหากขายโจโกเมสออกจากทีมไปให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์หลังจากที่เมื่อช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาว่าสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ทีม ที่มีลุ้นอันดับ top four ในฤดูกาลนี้กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการเสริมความแข็งแกร่งผู้เล่นตำแหน่งกองหลังเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้และทำให้มีข่าวลือออกมาว่าโจโกเมสกองหลังวัย ยี่สิบหก ปีของลิเวอร์พูลนั้นกำลังถูกทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เฝ้าจับตามองเป็นพิเศษถึงขนาดที่ว่ามีความเป็นไปได้ที่ทีมดังจากกรุงลอนดอนรายนี้จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโจโกเมสมาที่ลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ตามรายงานจากเดลี่เมลโดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของโฮเซ เอนริเคอดีตกองหลังลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ยกประเด็นเรื่องดังกล่าวนี้ออกมาพูดอีกครั้งทั้งๆที่ข่าวดังกล่าวนี้ได้เงียบลงไปนานแล้ว โดยทางโฮเซ เอนริเคได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางช่อง YouTube ส่วนตัวของเขาโดยกล่าวว่า ลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่โง่มากๆถ้าหากตัดสินใจขายโจโกเมสออกจากทีมไปสำหรับผมแล้วข่าวที่บอกว่าโจโกเมสกำลังจะย้ายไปค้าแข้งกับท็อตแนมฮอสเปอร์ในเร็วๆนี้น่าเหรอผมอยากจะหัวเราะให้ฟันหักสำหรับผมแล้วมองว่ามันไม่มีโอกาสเลยที่โจโกเมส จะได้ย้ายทีมนั่นก็เพราะว่าลิเวอร์พูลเพิ่งจะต่อสัญญาระยะยาว ห้า ปีให้กับกองหลังรายนี้ไปเมื่อปีที่แล้ววะและพวกเขาจะขายผู้เล่นที่มองว่ามีอนาคตกับทีมให้ออกจากทีมไปทำไมละลองคิดๆดูตอนนี้โจโกเมสกลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มที่แล้ว เขาเป็นผู้เล่นกองหลังสารพัดประโยชน์ที่สำคัญมากๆสำหรับทีมของเจอร์เก้นคล็อปเพราะเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหลังไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือแบ็กซ้ายแบ็กขวาดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีทางขายโจโกเมสออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้อย่างแน่นอนผมมองว่าในตอนนี้โจโกเมสได้สถาปนาตัวเองให้ก้าวขึ้นออกมาเป็นกองหลังคนสำคัญของลิเวอร์พูลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาเพิ่งจะถูกปั้นขึ้นมาให้เล่นได้เหมือนกับเจมิเนอร์คือสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งที่ผู้จัดการทีมอยากให้ลงเล่นแน่นอนว่านักเตะสไตล์ดังกล่าวนี้หายากมากในยุคปัจจุบันเพราะสามารถทดแทนผู้เล่นถ้าได้รับบาดเจ็บได้ในทุกๆตำแหน่งนั่นเอง ดังนั้นลิเวอร์พูลจะกลายเป็นทีมที่โง่มากๆถ้าหากพวกเขาตัดสินใจปล่อยตัวโจโกเมสออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพราะพวกเขาได้ปั้นนักเตะรายนี้มาไกลมากแล้วนั่นเอง ดังนั้นผมมองว่าโจโกเมสอาจจะกำลังจะได้รับโอกาสเป็นผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลในฐานะตัวแทนของโจเอลมาตีฟก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียว โฮเซ่ เอนริเก้กล่าวทิ้งท้าย สตีเวนเจอราร์ดกลับมาล้วงลูกนักเตะลิเวอร์พูลอีกครั้งรอบนี้เป็นในรายของโจเอลมาติปะมีรายงานข่าวลือล่าสุดที่ออกมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อช่วงเช้าเมื่อที่ผ่านมาเมื่อมีรายงานว่าสตีเวนเจอราร์ดอดีตตำนานกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้กำลังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมให้กับทางด้านของสโมสรอันอิติฟากทีมในลีกซาอุดีอาระเบียนั้นกำลังเตรียมที่จะมองหาโอกาสในการคว้าตัวผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมเพื่อแก้ไขสถานการณ์ของทีมแบบเร่งด่วนหลังจากที่ในตอนนี้สโมสร อัลอิติฟากยังควานหาชัยชนะไม่เจอจากการลงสนามเก้านัดหลังสุดจนทำให้ในตอนนี้สตีเวนเจอราร์ดกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันแบบสุดๆและเสี่ยงที่จะ พลัดถูกปลดออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้ถ้าหากสถานการณ์ของทีมยังคงไม่ดีขึ้นโดยรายงานนี้มาจากเบนเจคสายข่าวชื่อดังได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง Talk Sport โดยกล่าวว่า ในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้นักเตะกองหลังลิเวอร์พูลอย่างโจอัลแมไทที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีค่าตัวนั้น ในตอนนี้ตัวของโจเอลมาตีฟนั้นได้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญของอัลอิติฟาก ทีมดังในลีกซาอุดีอาระเบียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางสตีเวนเจอราร์ดได้แจ้งกับต้นสังกัดว่าตัวของเขานั้น ต้องการเสริมทัพผู้เล่นใหม่ ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้จำนวน สี่ถึงห้า คนสำหรับผู้เล่นในตลาดท้องถิ่นและอีก สามถึงสี่ คนกับผู้เล่นที่มาจากตลาดซื้อขายในยุโรปเพื่อทำให้อัลอิติฟากนั้นกลายเป็นทีมที่สามารถต่อกรกับทีมชื่อดังทีมอื่นๆที่มีดังเตะจากยุโรปชื่อดังหลายคนอยู่ภายในทีมได้แบบสูสีแน่นอนว่าทางด้านของโจเอลมาตีฟนั้นคือนักเตะที่ทางสตีเวนเจอราร์ดเฝ้ามองมาได้ระยะหนึ่งแล้ว และเชื่อได้ว่ากองหลังชาวแคเมรูนในวัย สามสิบสอง ปีที่กำลังได้รับบาดเจ็บหนักบริเวณหัว เข่าในเวลานี้จะสามารถหายจากอาการบาดเจ็บและย้ายทีมได้ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้แต่ถึงอย่างนั้นก็ดูเหมือนว่าทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมองหาความเป็นไปได้ในการที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะสั้นให้กับทางด้านของโจเอลมาตีเพื่อตอบแทนความทุ่มเทของนักเตะรายนี้ที่อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานแต่ถึงอย่างนั้นหลายฝ่ายก็เชื่อมั่นพอสมควรว่ามีความเป็นไปได้สูงด้วยเช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโจเอลมาตีอีกต่อไปแล้วเพราะมองว่าเป็นการต่อสัญญาที่ไม่คุ้มค่า ดังนั้นการย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข่งกับอัลอิติฟากของสตีเวนเจอราร์ดนั้น อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเข้ามาให้โจเอลมาตีได้พิจารณาในช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงด้วยเช่นเดียวกัน ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งที่สองในดีลการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโอให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาในเร็วๆนี้หลังข้อเสนอครั้งแรกจำนวน ยี่สิบหก ล้านปอนด์ถูกตอบปฏิเสธทันควันสโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังเตรียมที่จะใช้ความพยายามอีกครั้งในการยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวกอนซาโล อินาซิโอไกหลังตัวเก่งจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะคว้าตัวกอนซาโล อินาซิโอเข้าสู่ทีม ในฐานะตัวแทนของ โจเอลมาตีฟที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และที่สำคัญที่สุดก็คือกอนซาโล อินาซิโอนั้นถูกมองว่าจะเป็นตัวแทนของเวอร์จิล ฟานไดในการยืนจับคู่กับอิบราฮิมาโคนาเต้ในอนาคตต่อจากนี้โดยก่อนหน้านี้ได้มีรายงานข่าวออกมาว่าทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบ ล้านยูโรหรือ ยี่สิบหก ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวกอนซาโล อินาซิโอมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ขอเสนอจำนวนดังกล่าวนั้นได้ถูกทางสปอร์ติ้งลิสบอนตอบปฏิเสธกลับมาอย่างรวดเร็วเพราะเป็นราคาที่น้อยจนเกินไป โดยทางสปอร์ติ้งลิสบอน นั้นต้องการค่าตัวในดีลการย้ายทีมในครั้งนี้อยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโร หรือ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เทียบเท่ากับค่าฉีกสัญญาของผู้เล่นรายนี้ถึงจะยอมปล่อยตัวอินาซิโอออกจากทีม โดยล่าสุดก็เป็นทางด้านของอาเบลสื่อดังในโปรตุเกสก็ได้ออกมาให้ข่าวว่า สโมสรลิเวอร์พูลนั้นยังคงไม่ยอมแพ้สำหรับดีลนี้ และกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอน พิจารณาอีกครั้งในเร็วๆนี้เกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโอ โดยคาดการณ์กันว่าข้อเสนอครั้งที่สองของลิเวอร์พูลนี้น่าจะมีการยื่นเข้ามาในสัปดาห์หน้า และจะเป็นข้อเสนอที่มีมูลค่ามากกว่า ยี่สิบหก ล้านปอนด์ที่ยื่นเข้ามาในตอนแรกอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าทางลิเวอร์พูลนั้นคงไม่กล้าที่จะยื่นข้อเสนอทีเดียว เต็มจำนวน ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ตามค่าฉีกสัญญาอย่างแน่นอน และทางลิเวอร์พูลนั้นก็จะทำการยื่นข้อเสนอด้วยการเพิ่มเงินไปเรื่อยๆจนกว่าจะพึงพอใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย ดังนั้นก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าดีลการย้ายทีมของกอนซาโล อินาซิโอนั้นสุดท้ายแล้ว จะจบลงที่ค่าตัวเท่าไรกันแน่หรือลิเวอร์พูล จะถูกทีมอื่นๆปาดหน้าคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปเสียก่อน ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นทางสื่อรายนี้ก็ได้ให้ข้อสังเกตว่าลิเวอร์พูล จะได้ตัวกอนซาโล อินาซิโอเข้าสู่ทีมในทันทีอย่างแน่นอนถ้าหากพวกเขาตัดสินใจทุ่มค่าตัวจำนวน ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เพื่อให้ดีลนี้จบสิ้นลงไปโดยเร็วที่สุด นั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ตัวของกอนซาโล อินาซิโอนั้นมีความพร้อมเป็นอย่างมากแล้วเหมาะที่ต้องการที่จะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าบทสรุปในดีลนี้น่าจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขาย แต่จะจบลงแบบไหนนั้นไม่มีใครสามารถคาดเดากันได้เพราะในตอนนี้มีหลายทีมในยุโรปที่ต่างก็อยากได้ตัวกอนซาโล อินาซิโอไปร่วมทีมไม่ต่างจากลิเวอร์พูลดังนั้นดีลนี้ต้องลุ้นหนักกันเลยทีเดียวนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ